อ่ะอีกยี่สิบนาทีต่อ ทีนี้เปรียบเทียบครับ เมื่อกี้เป็นหลักๆไปแล้วนะต่อไปนี้ขอเปรียบเทียบเปรียบเทียบสามตัวพอในเวลายี่สิบนาทีที่เหลือ หนึ่งเปรียบเทียบว่าอิสลามเป็นดั่งต้นไม้ต้นหนึ่งขออ่านในอายะกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลัมตะรกัยฟะดะรบัลลอฮุมะซะลันกะลิมะตันฏอยยิบะตันกะชะญะเราะตินฏอยยิบะฮ์อัศลุฮาซาบิตุวะฟัรอุฮาฟิสสมาตุติอุกลฮากุลฮีนิบิอิซนิร็อบบิฮาวะยัดริบุลลอฮุลอัมซาลลินนาซิละอัลละฮุมยะตะซักกะรูน เจ้าไม่เห็นดอกหรือว่าอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์ไว้ว่าอุปมาคำพูดที่ดีคือกาลิมะตอยยิบะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับดังต้นไม้ที่ดีรากของมันฝังลึกลงไปในดิน และกิ่งก้านของมันชูขึ้นมา บนท้องฟ้าและมันออกดอกออกผลทุกเวลาโดยอนุมัติของพระเจ้าของมันและอัลลอฮ์ทรงยกอุทาหรณ์แก่ปวงมนุษย์เพื่อพวกเขาจะได้รำลึกวันนี้กาลิมะชะฮาดะห์ปักลงในใจของมุสลิมทุกคน ลำต้นมันสูงขึ้นมาแล้วครับเรานี่แหละครับเอาสมมติเป็นตัวเราอิสลามอยู่ในตัวเรา รากก็คือกาลิมะชะฮาดะห์ และตัวเราเป็นลำต้น ท่านนบีอัลลอฮ์บอกว่ามันจะให้ดอกให้ผลในทุกฤดูกาล ยังไง ดอกผลถ้าเราเป็นต้นไม้ ดอกผลก็คือทุกอย่างที่ออกมาจากตัวเราดีหมด เจอหน้าคนยิ้ม พูดดี มือช่วยเหลือ ร่างกาย ถ้าเราอยู่กับใครคนนั้นจะมีความสุขใครอยู่กับมุสลิมคนใดคนนั้นจะได้รับความสุขกับการอยู่กับเขา มีเชคคนหนึ่งที่นครบอกว่า อัคลาของมุสลิมคืออะไรมุสลิมคือ ผู้ที่ใครก็ตามได้อยู่ที่อยู่ใกล้เขาจะได้รับความสุขเกิดนั่งบนรถ เราเป็นต้นไม้ที่ดีนั่งบนรถมีคนแก่ขึ้นมาหลีกทางให้เรายืนเมงใต้รถเรายืนเกาะกลุ่มท้ายรถไม่เป็นไรให้คนแก่ขึ้นมีผู้หญิงท้องขึ้น แต่ไม่น่าจะยืนให้นะเพราะปัจจุบันก็บอกผู้หญิงกับผู้ชายมีสิทธิที่เท่าเทียมกันยืนให้ท่านนี้ เห็นนุ่งกางเกงยีนกับผู้ชายยืนไปเถอะไม่เป็นไรฉันไม่ยกขึ้นให้หรอกจะไว้คนพุงพุงใหญ่นะมุสลิมดี ใครอยู่กับเขานี่จะได้รับสิ่งที่ดีเพราะเขาคือต้นไม้ที่ดีอิหม่ามฮัสซันบันนาบอกว่า ท่านทั้งหลายจงอยู่เหมือนกับไม้ผลที่คนอื่นขว้างมันด้วยก้อนหินขว้างมันด้วยไม้ขว้างมันด้วย ธนูมั่งอะไรมั่งแต่มันปล่อยผลให้กับเขา คนจะด่าคนจะว่าคนจะทำไม่ดีกับเราเรายิ้มให้เราปล่อยผลให้อย่างเดียว ยากไหม วะตะวาซอบิซอบจงตักเตือนกันให้มีความอดทนสัจธรรมมันยากอย่างนี้แหละ อัลลอฮ์ก็เลยบอกว่าจงตักเตือนให้มีความอดทนแต่ถ้าทำได้สุดยอดมากเลยมุสลิมจะกลายเป็นคนที่เป็นคนที่คบได้น่าคบที่สุด ในโลก เป็นคนที่จริงใจที่สุดในโลกเพราะเราเหมือนกับดังต้นไม้ที่อัลลอฮ์เปรียบเทียบไว้เพราะฉะนั้นอิสลามที่อยู่ที่เราจงทำให้เหมือนเป็นดังต้นไม้หนึ่ง สอง ดูภาพในภาพประกอบครับ หิวยัง สิบห้านาทีได้กินครับแต่ไม่รู้มีพวกนี้ไหม มันจะมีข้าวกล่องมั้ง นี่ผลไม้นะครับทุกฤดูกาลเราบอกว่าให้กินทุกได้ฤดูกาลคำว่าทุกฤดูกาลนะครับถ้าเข้าใจก็คือว่าก็คือทุกๆเวลาถ้าอยู่กับมุสลิมเนี่ยคนจะได้ประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดก็คือความจริงใจที่เรามีต่อเขาการคำพูดที่ดีมาอีกอันหนึ่งครับอิสลามเป็นเหมือนดั่งบ้านที่มั่นคง เอามาจากไหนอะเอามาจากหะดีษของท่านนบีที่บอกว่าบุนิยัลอิสลามอะลาคอมซินอิสลามวางอยู่บนรากฐานทั้งห้า ฟังคำนี้ให้ดีนะนั่งคุยกับเชคบอกว่า อิสลามวางอยู่บนรากฐานห้าประการ ไม่ได้บอกว่าอิสลามคือห้าประการ แต่อิสลามวางอยู่บนแสดงว่ามันมีเสาอยู่ห้าเสาเสร็จแล้วอิสลามวางอยู่บนนั้น เสาชะฮาดะห์ ลึกข้างในเป็นเสาเข็มมองไม่เห็นปักลงไปอัชฮะดูอัลลาตอนแรกเห็นเพราะมันมันไม่โดนปักอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นี่คือคำกล่าวของเราแต่ปฏิญาณครั้งเดียวใช้ได้แล้วถือว่ามีกะลิมะอยู่ในใจแล้วเท่ากับเราตอกเสาเข็มลงไปจนกระทั่งมิดไม่เห็นไม่ไม่เห็นแล้วแต่ซอลาละหมาดต้องเห็นซะกาตต้องเห็นบวชต้องเห็นฮัจญ์เมื่อมีความสามารถต้องเห็นนี่คือสี่เสาซึ่งประกอบขึ้นมาอิสลามวางอยู่บนนี้ เพราะนั้นเขาก็เลยบอกว่าถ้าไปงานอ่านงานของมอดูดี ที่เขียนเรื่องของมาเป็นมุสลิมกันเถิดเอาเขียนอีกอันนึง เมื่อกี้มาเข้าใจอิสลามกันเถิดนะอันนี้มาเป็นมุสลิมกันเถิดไปอ่านเรื่องนี้ครับ มาเข้าใจที่จะพูดในเรื่องของอะกีดะห์แต่พอมาเป็นมุสลิมกันเถิดเนี่ยเป็นคุตบะห์ของแกจะพูดในเรื่องของรุกล อิสลามทั้งห้าและแกวิเคราะห์ด้วย วิเคราะห์ให้เราเข้าใจ ว่าละหมาดนี่คืออะไรบวชนี่คืออะไรนะครับมันประกอบจากละหมาดมันกลายเป็นเรื่องอะไรเรื่องของซิกเกตเรื่องของการรำลึกถึงอัลลอฮ์เรื่องของอะไรต่ออะไรและจากซะกาตเป็นเรื่อง เสาของซะกาตมันมีฝาบ้านที่ต่อไปจากเสานี้ว่าในเรื่องของ เงินการทำงานการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเพราะเรื่องบวชเรื่องบวชในเรื่องของสุขภาพนะครับผนังด้านบวชเนี่ยฝาบ้านด้านบวชเนี่ย ด้านด้านการถือศีลอดเนี่ยเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะครับเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองอันนี้ว่าในมุมหนึ่งประกอบกันประกอบกันนะครับฮัจญ์ ฮัจญ์ว่าในเรื่องอะไรครับ ฮัจญ์ว่าเรื่องการเมืองการปกครองครับเพราะประชาชาติมุสลิมจะไปประชุมเป็นสมัชชาในแต่ละปีที่ฮัจญ์นะครับเพราะนั้นมีปัญหาอะไรในประเทศของตัวเองก็ไปแชร์ไป แชร์ประสบการณ์กันนั้นมีการประชุมมีการประชุมเพื่อที่จะรับรู้ว่าพี่น้องมุสลิมของเราในโลกเนี่ยเกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้างที่ฮัจญ์เพราะนั้นฮัจญ์เป็นด้านของการเมืองการปกครองบ้านหลังนี้เมื่อประกอบด้วยด้วยเสาทั้งสี่และก็มีฝาผนังมาประกอบมีหลังคาอะไรเรียบร้อยเป็นบ้านที่สมบูรณ์ครับ อิสลามเปรียบเสมือนบ้าน เพราะท่านนบีพูดกับเรามันเหมือนกับว่าเป็น เป็นเป็นคำตอบว่ามันคือบ้านเนี่ยนะครับ นี่คือบ้าน กี่เสาอ่ะ เมื่อกี้ผมว่ากี่เสา บางบอกว่าห้าเสาอันนี้กี่เสา ได้ร้อย โอ้บ้านบ้านใหญ่นะครับสวยนะ มีความคิดอยากจะได้บ้านอย่างนี้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรให้ได้เข้าสวรรค์บ้านงามกว่านี้เยอะแต่ถ้าใครทำได้ก็คืออิสลามไม่ได้ปฏิเสธนะสมมติว่าใครเป็นคนที่ร่ำรวยใช่ไหม เขาก็สามารถที่จะมีรถหรูๆได้ใช่ไหมเพราะนบีขี่บุรอกนะ บุรอกของท่านนบีนี่นิ่มนะ สีขาวสะอาดและขี่นิ่มมากเร็วมากไร้เสียงด้วย ใครหารถยนต์แบบนี้ได้หาสิถ้าท่านท่านมีความสามารถท่านนบีก็เคยขี่มาแล้ว ไม่ว่ากัน ถ้าหากว่าเจ้าบ่าวของเราเป็นคนร่ำรวยล้านนึงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นคนที่ไม่มีอะไรมากเหล็กสักอันหนึ่งที่เป็นแหวนเหล็กใช้ได้นะครับผ้าถุงผืนหนึ่งได้เลยครับให้มันมีสินสอดพอดีกันนี่ นี่ตรงกันข้าม บางคนรวยไม่จบไม่เป็นไรมาเลยเท่าไหร่ก็ได้แต่บางคนจนสองแสนเงินอีกเอ่อทองอีกสองบาทเจ้าบ่าวทำงานเจ้าบ่าวไปทำงานซาอุดีกลับมาหลังหักเจ้าสาวบอกว่าไม่เอาแล้ว อืมต่อไปสุดท้ายครับ นี่เป็นการเปรียบเทียบอันสุดท้าย อิสลามเป็นดั่งชายหนุ่มที่แข็งแรงสมบูรณ์ จะหารูปมาให้มันเหมาะเหมาะไปเสิร์ชหารูปภาพที่เป็นชายหนุ่มมีแต่แก้เปลือยทั้งนั้น เพราะเราต้องการชายหนุ่มที่แข็งแรงจะได้มาเปรียบก็เลยได้รูปการ์ตูนมาอันหนึ่งก็นะพอพอดูให้เป็นตัวอย่าง เข้มแข็งด้วยนะเป็นนักรบตัวนี้มีดาบ ชื่ออะไรชายหนุ่มคนนี้ ชื่อนายชามิลนามสกุลกามิล อิสลามเป็นเสมือนกับชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าชามิลนามสกุลกามิล ชามิลแปลว่าอะไรชามิลแปลว่าครอบคลุม ทุกเรื่องคลุมไปจะทั้งหมดทุกเรื่องกามิลแปลว่าอะไรกามิลแปลว่าสมบูรณ์ เปรียบเหมือนกับชายหนุ่มคนหนึ่ง อ่ะ ดูภาพประกอบ ไอ้นี่ชายไม่หนุ่ม ชายหนุ่มคนหนึ่งเรือนร่างของเรา เป็นเป็นเหมือนกับชายหนุ่มชามิลก็คือมีทุกอย่างครับ นิ้วห้ามีครบ ศีรษะหน้าตาจมูกปากคอนะครับอวัยวะทุกส่วนมีครบเลยในแต่ละส่วนนั้นมันจะสมบูรณ์คำว่าชามิลก็คือมีครบทุกเรื่อง เมื่อกี้บอกว่าอิสลามมี เจ็ดแปด ประการนั่นคือครบทุกเรื่อง แล้วในแต่ละประการนั้นสมบูรณ์เอาถามได้หนึ่ง นิ้วก้อยกับหัวแม่มือนี่ไหนใหญ่กว่า ไหนใหญ่กว่า นิ้วหัวแม่มือใหญ่กว่านิ้วก้อยเล็กกว่าในบรรดานิ้วของเราทั้งห้านิ้วนี้นิ้วไหนเล็กที่สุด นิ้วก้อยเล็กที่สุดถามว่านิ้วก้อยเนี่ยลองดูที่นิ้วก้อยตัวเองครับเล็กขนาดนี้มีความสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์ไหมครับ สมบูรณ์ สับออกสักนิ้วเป็นไง ดีไหม เอาออกสักนิ้วดีไหมไม่ดีเพราะถ้าออกไปนิ้วหนึ่งแสดงว่าเราไม่สมบูรณ์ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นความสมบูรณ์ในอิสลามมันจะมีเรื่องที่สำคัญสำคัญมาก สำคัญที่สุดสำคัญมากสำคัญเรื่องที่สำคัญรองลงมาแล้วก็รองลงรองลงมา หลักการของอิสลามมันจะเป็นอย่างนี้